ทุ
ยังไง
กคนเดี๋ยวเราจะมาแกะรอยนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมีเพจมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้ด้วยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำโพลสำรวจ
เออเออ อะไร
อืม
ว่าใครคือตำแหน่งมีมแห่งปีบน X
อ่า
อ่ะเดี๋ยวให้บอกนะว่ายอดโพสต์ภาพรวมเนี่ย เจ็ดจุดเจ็ด ล้านโพสต์ใคร
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสืบอันนี้ไม่ต้องสืบ
ก็หมูเด้งอยู่แล้วอ่ะ
หมูเด้งละละเด้งละละเด้งละละเด้งเด้ง
ดังไปทั่วโลก อ้าวหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งละละเด้งละละเด้งละละเด้งเป็นนะคะขวาที่สุดแห่งปีนะคะ
สุดยอดเลยเนาะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้โห
ผู้ที่ครองตำแหน่งมีมแห่งปี Top Meme of the Year
นั่นก็คือ
หมูเด้ง
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยมีคนใช้เยอะมาก
ยอด
เกี่ยวกับแชร์เรื่องราวของหมูเด้งนะแล้วก็สะท้อนความเป็นไวรัลของเจ้าหนูน้อยตัวนี้ไม่ใช่หนูนะหมูน้อยตัวนี้หมูเด้งยังติด ติดในหัวข้อ biggest moment on X อีกด้วย
นี่ไง
คือมาแรง ยังไงก็ต้องให้เพราะว่าดังไปทั่วโลกทั่วโลกจริงๆนะแม่
โอ้ยทุกคน
คือเกิดมาเหมือนแบบคลอดออกมาปุ๊บไปอยู่ตำแหน่งที่เขาเป็นแบบเป็นวาสนาไปให้
ทุกคน
จริงจริง
คนรักคนเอ็นดูอ่ะ
จากที่แบบว่าไม่เคยมีใครต้องมาแต่งหน้าตามเอ่อน้องสัตว์ ต่างๆ ตอนนี้มาแต่งหน้าตามหมูเด้งปุ๊บเริ่มมีกระแต่งหน้าตามกระต่
หรือ
ต
เอ
าย
าย
อเริ่มมีสีเริ่มมีอะไรออกมา
บัตรออนสีหมูเด
เริ่มไป้หาซื้อเสื้อตามประตูน้ำแล้วมาตัดตอนกลางคืนตอนเช้ามาอ่านข่าว
ง มาอ่านข่าวแล้วเหมือนซะด้วย
เก่งมาก
แล้วเหมือนซะด้วย
แม่คลิปนั้นน่ะที่เราที่หนุ่มมาเต้นเต้นอยู่ข้างล่าง
เก่งมาก
อ่า
อ่ะคนบราซิลมาจากไหนไม่รู้เหมือนไปไวรัลที่บราซิลด้วยนะขอบคุณหมูเด้งนะที่ทำให้ฉันโกอินเตอร์อ่ะแต่เขาบอกว่ามันมีในหมวดหมู่อื่นๆด้วยนะคะก็คือเป็น
ค่ะ
biggest movie on X ก็คือ The Wicked ค่ะ
อ๋อ The
โอ
The
Wicked
้
Wicked อะหนังเรื่อง Wicked
ยังไม่ได้ดูเลย
แล้วก็มีเอ่อ Vocab of the Year ก็คือ Era
อะไรอ่ะ
Vocab Vocab คืออะไรอะ
คำ
อ๋อ
คำศัพท์เหรอ
อีรา อีรา
ศัพท์ที่ใช้เยอะๆในในโลกนี้เหรอ
อ๋อเอ
อืม
Era มันแปลว่ามันแสดงว่าอะไรอะ
ไหน เอราป่ะคะ
Era
อ่าอาจจะเขาอ่านว่าเอรา
Era
yeah
แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกแต่ฉันก็อ่านไป E ก็ E อะไร
เออ
แล้วก็ Top Artist on X นะคะก็คือ number one on the world Taylor Swift
เอ รา เอรา เออเทเลอร์สวิฟต้องให้เขาค่ะ
ใช่
จ้ะมา
เอออันไหนไหนไหนเล่าสิไหนบอกมีจะมีเพจอะไรจะมานำเหนอน่ะ
นั่นแหละอ่ะ ว้ายมันมีเพจที่อ่านแม่เล่าของแม่ก่อนนะ
ไม่เล่าจะฟังอันนี้ไม่ไม่เล่า
ไม่ฉันอยากฟัง ทุกคนอยากฟังเพจของลูก
เออจะฟังอันนี้
คือมันมีคนที่เขาแชร์กันในอันนี้สำหรับคน สารแน่อย่างเรา
เออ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 
สำหรับคนที่สารแน่อย่างเราใช่ปะ
สำหรับคนขี้ใจอะ
สารแน่แล้วคือคนที่จะตามเพจนี้ต้องยุ่งเรื่องชาวบ้านสุดๆจริงๆอ่ะ
อ๋อ
สุดๆอ่ะอ่ะ
เออเออ
คือไม่ใช่ยุ่งเรื่องชาวบ้านเกี่ยวกับดาราใต้เตียงหรือเป็นเจ๊มงเจ๊มอยอันนี้คือเรื่องชาวบ้านจริงๆที่อยู่ตามท้ายซอย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เหรอ
คุณคะมีคนออกมาโพสต์อย่างนี้คุณคะช่วยดูให้หน่อยที่เนี่ยที่ไหน
อ่ะ
ที่เนี่ยที่ไหน
เออเออ
คือเป็นภาพแบบว่าเป็นผ้าม่าน
เออ
แล้วก็เป็นเหมือนกับเตียงแล้วก็เป็นเหมือนกับอะไรแล้ว
เออ มารูดดิ
ไม่ใช่คือเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ไหนเพราะเจอ
เออเออเออ
มันอ่านในคอมเมนต์คือไปเจออันเนี้ยว่าเป็น อยู่ในเครื่องโทรศัพท์ผัว แล้วเวลาเนี้ยคือก็แล้วก็มีอีกหลายโพสต์หนึ่งโพสต์เช่นโพสต์เช่นบอกว่าทุกคนคะที่เนี่ยสถานที่ที่ไหนช่วยดูให้หน่อยค่ะ
แล้วคนก็เข้ามาบอกเหรอ
แล้วเขาถ่ายวันเดียวกับวันที่ฉันอะไปคลอดมี story ว่าฉันอะไปคลอดแต่ผัวเนี่ย
ไป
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 ที่นี่
ถ่ายภาพรูปนี้แล้วเขาบอกว่าเขาอะไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องเชนน้ำมันหรืออะไรคนก็เข้ามาขอไปอ๋อลักษณะแบบนี้มันคือที่นี่ลักษณะแบบนี้แล้วเจอเจอเจอ
ที่นี่
ในที่สุดก็หาเจอ
เจอเพราะเพจเพจนี้
คนนั้นเหรอ
แม่แล้วหนูเข้าไปเมื่อวานเนี้ยแล้วหนูบอกโอ้โห
พลังโซเชียลน่ากลัวจริงๆแม่
เขารู้แค่แค่ผ้าม่านกับเตียงกับห้องนี่รู้เลยเหรอว่า
ทำไม
กับโครงกับโครง
ที่ไหน
เขาซูมซูมแล้วเขาบอกว่าอุ้ยตึกตรงข้ามเนี่ยคุ้นๆมัน
ตึก
อุ้ยตายแล้ว
ก็ซอยแถวแถวซอยแปดซอยหกหรืออะไรอย่างนี้แถวแถวเออแถวแถว
อุ้ยตายแล้ว
สะพานใหม่นะพี่อย่างเงี้ย
รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ต้องมันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้แม่แพทเล่าก่อนว่ามันคืออะไร
อยู่ยากไหมล่ะ อะไร
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เรื่องเนี้ย
ไม่อันนี้คืออันนี้คือเจ๊มอย
เอาเจ๊มอยเหรอ
เจ๊อะไรอ่ะ
เอาคนละเรื่องเหรอเนี่ย
ไม่ใช่คุณละ
เจ๊มอยก็เป็น feel แบบเจาะแจ๊ะเรื่องชาวบ้านแต่ว่าอันนี้เป็นชาวบ้านจริงๆอันนี้ชาวบ้านดารา
อ๋อ อันนี้ชาวบ้านชาวบ้านอย่างเช่นว่าเราไม่รู้แล้วเราอยากรู้แล้วเราต้องการความชาวบ้านเลยอ่ะ
เพจอะไรอ่ะ แล้วก็เลยเข้าไปดูว่าคนก็เข้ามาช่วยกัน
ไม่เราใช่
แต่แม่ไม่ค่อยอยากรู้หรอกว่าตอนเนี้ยเขายังอยู่ดีกันที่บอกผัวอีผัวอยู่ดี
อ่ะให้ดูแป๊บนึงนะมันคือชื่อเพจนี้
เอออืมอืม อืม เขียนยาวใช่
เออทำไมชาวจังเลย
อืมอืมอืม
ไปตามกันได้สนุกมากหนึ่งสองสาม
ไหน เพจอะไรอ่ะ
ไม่เห็นเลยอ๋อ
ยอดรักนักสืบ
ต้องเป็นฟิลนักสืบอยู่แล้วแต่ว่าเขาสืบทุกเรื่อง
แม่ก็อ่านเก่ง เออ
อ๋อ
เขาสืบทุกเรื่องแต่อย่างเจ๊มอยเนี่ยเจ๊มอยเขาก็บอกว่าไพ่ฟ้าสงสัยเจ้าเจ้าหญิงหน้าร้ายกับเจ้าชายซาดิสเขาคบกันหรอ
เออ อ่ะ
เห็นไปไหนด้วยกันบ่อยๆเรื่องนี้มันจะไม่น่าสนใจถ้าเจ้าชายไม่ใช่เพื่อนสนิทแฟนเก่าอีเจ้าหญิงเสือกแค่นี้ดีกว่ากูง่วง
คือเจ้าชายเป็นเพื่อนสนิทกับแฟนเก่าอีเจ้าหญิงด้วย
อะไรอ่ะ
หาอีอย่างหนอ
ไม่ใช่ว่าเขาทำงานทำงาน
ไพร่ฟ้า
เอ
ร่วมกันเหรอช่วงเนี้ย
สงสัย
อเขาทำงานร่วมกัน
เจ้าชายไม่ได้อยู่ในวงการป่ะ
นี่เจ้าชายไม่ได้อยู่ในวงการแต่เคยคบคนในวงการส่วนเพื่อนสนิทที่เป็นแฟนเก่าอีเจ้าหญิงเท่นะอยู่ในวงการด้วยเมืองนี่
พูดขนาดนี้บอกมาเถอะปวด
ยาก
ยากอะมันงงอะมันต้องเป็นเล่าเรื่องเป็นอะไร
มันเป็น
แล้วก็
อะ
นิทาน
นี่แล้วก็อย่างเงี้ยจะมีมาเลยนะนี่รู้หรือยังถ้าไม่รู้กินกะละแมก่อนไหม
เออมันเนี่ยเนี่ยชอบชอบ
เออ จะมีจะมีคอมเมนต์อะไรแบบ
จริงคือไม่ต้องสนใจเนื้อข่าวอะไร
อ๋อ วายฉันรู้แล้วอย่างเงี้ยมันคิดเพื่อวายฉันรู้แล้วมันหนึบส่งวันนี้
เออเออ
นี่
<laughs> ชอบดูมาก
เธอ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 ถ้ายังไม่รู้ ซื้อเผือกเราก่อนได้นะเอออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่รู้หรอกพวกนี้เขามาขายแล้วไม่รู้ขายได้หรือเปล่า
จริง หรือว่าจะเป็นคนนี้จุดจุดจุดยังไม่บอกต้องซื้อเม็ดมะม่วงก่อนเต็มเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ใต้เต็มเมล็ดซื้อวันนี้สองกิโลแถมเม็ดมะม่วงเม็ดสาคูแท้คือแบบโคตรชอบอ่ะ
ฮะ เออ ชอบมาก
เนื้อข่าวไม่มีอะไรเลยเว้ย
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
เป็นโอกาส
ถูกต้อง